ญี่ปุ่นเปิดเผยแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจมหึมา คาดว่าจะมีผลต่อ Bitcoin อย่างไร ญี่ปุ่นเปิดเผยแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจมหึมา 21.3 ล้านล้านเยน ซึ่งเป็นการลงทุนใหญ่ที่สุด ในยุคโควิด -19 การประกาศนี้ได้ส่งผลต่อค่าเงินเยนเป็นอย่างสำคัญทำให้ค่าเงินร่วงลงทันทีไปแตะระดับต่ำสุดในเดือนมกราคม 2025 ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับเศรษฐกิจญี่ปุ่น แต่ที่น่าสนใจคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้มีเป้าหมายที่มุ่งหวังให้เกิดผลต่อ 3 ด้านคือบรรเทาค่าครองชีพที่สูงขึ้น กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเพิ่มงบประมาณสำหรับกลาโหม และการทูต แพ็กเกจนี้รวมถึงเงินอุดหนุนด้านพลังงาน และงบประมาณสนับสนุนท้องถิ่น ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย ให้ครัวเรือนได้ประมาณ 7,000 เยนใน 3 เดือนแต่เศรษฐกิจญี่ปุ่นยังคงอยู่ในช่วงชะลอตัวการหดตัวของ GDP ไตรมาส 3 2025 ทำให้เกิดความกังวลในตลาด รัฐบาลญี่ปุ่นหวังว่ามาตรการนี้จะสามารถผลักดัน GDP จริง ให้สูงขึ้น 24 ล้านล้านเยนแต่ CDS Credit Default Swap ของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น พุ่งสู่ระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนทำให้มีความกังวลในตลาดว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่น อาจไม่สามารถผ่านช่วงชะลอตัวได้ ข่าวประกาศฉุกเฉิน ประเทศญี่ปุ่นอาจจะเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนก่อนที่สัญญาณเยน to US dollar จะถึง 160 ใน 2 เดือนที่ผ่านมาค่าเงินเยนได้ร่วงลงจาก 145 เป็น 157 เมื่อมีแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า 110 ดอลลาร์ล้านดอลลาร์ เรากำลังเหลือเพียง 2%จากการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยน ค่าเงินเยนร่วงลงอย่างหนักทำให้เกิดประเด็นว่ารัฐบาลอาจต้องเข้าแทรกแซงค่าเงินเพิ่ม ซึ่งทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 40 ปีพุ่งสูงถึง 3.770% ซึ่งเป็นสัญญาณที่ผิดปกติ ซึ่งทุก 1%ที่ดอกเบี้ยระยะยาวเพิ่มขึ้น จะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่น ต้องรับภาระค่าดูแลหนี้เพิ่มถึง 2.8 ล้านล้านเยนต่อปี สถานการณ์นี้ยังสร้างแรงกดดันต่อเยน carry trade มูลค่ากว่า 20 ดอลลาร์ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นกลยุทธ์การลงทุนโดยการกู้เงินเยนดอกเบี้ยต่ำไปลงทุนในต่างประเทศ หากผลตอบแทนพันธบัตรญี่ปุ่นพุ่งขึ้น หรือเยนแข็งค่านักลงทุนจะถูกบังคับให้เทขายสินทรัพย์ทั่วโลกเพื่อปิดสถานะ ซึ่งในประวัติศาสตร์เคยแสดงให้เห็นว่าการปิดสถานะมีความสัมพันธ์สูงถึง 0.55 กับการดิ่งลงของดัชนี S&P 500 ผลลัพธ์จากสถานการณ์นี้มีความชัดเจนใน 2 ด้านสำหรับ Bitcoin ในด้านบวกค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงจากกระตุ้นให้นักลงทุนญี่ปุ่น หันมาซื้อ Bitcoin มากขึ้น ประกอบกับสภาพคล่องทั่วโลก จากการผ่อนคลายนโยบายของเฟดและการอัดฉีดเงินของจีน ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าเป็นปัจจัยเชิงบวกที่แข็งแกร่งสำหรับ Bitcoin แต่ในด้านลบหากพันธบัตรญี่ปุ่นร่วงลงอย่างรุนแรง จนทำให้ carry trade แตกสถาบันต่างๆ จะต้องเทขายสินทรัพย์ทั่วโลกรวมถึง Bitcoin เพื่อปิดสถานะซึ่งทำให้มีความเสี่ยงที่ราคา Bitcoin จะร่วงลงหนักตามตลาดหุ้นและตลาดบอนด์แต่ถ้ามองย้อนกลับมาที่ญี่ปุ่น การลงทุนใหญ่ เช่นนี้จะมีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างไร การเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนจะทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตหรือเป็นการเสียหาย และสำหรับ Bitcoin การเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนจะทำให้ราคาของ Bitcoin เพิ่มขึ้น หรือลดลง มีความเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งแต่สิ่งที่แน่ใจคือการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนจะส่งผลต่อตลาดคริปโตอย่างแน่นอน และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในตลาด ซึ่งอาจทำให้นักลงทุนเลือกลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มีความเป็นไปได้ที่ดีกว่า Bitcoin หรือไม่ คำถามนี้ยังคงอยู่เป็นเหตุร้อนในวงการลงทุน ที่ควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่าการเข้าแทรกแซงค่าเงินเยนจะทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตหรือเป็นการเสียหาย และสำหรับ Bitcoin คุณคิดว่าจะเป็นการเพิ่มราคาหรือลดลง เขียนโดยแพทย์พลอยเดนเพโรเจเซอร์ อ้างอิงบีนคริปโต